อันนี้เป็นต้นซากุระแคระนะครับ หรือว่าเรียกว่าสโนว์โรสนะครับ มันจะคล้ายๆกับต้น ข้าวตอกแตกพะร่วงนะครับ ไม่รู้อันเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเท่าที่สังเกตมาข้าวตอกแตกพะร่วงมันจะมีรอยขาวๆตรงกลางนะครับ แต่อันนี้มันจะไม่มีอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่สวยก็ได้นะครับ นะครับกำลังจะแตกดอกเต็มเลยนะครับ ที่เป็นตุ่มน้ำตาลน้ำตาลนี่คือดอกของเขานะครับ แล้วเขาบานออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นดอกไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีนะครับ สวยงามนะครับ แต่ถ้าดูแลไม่ดีต้นมันก็จะทิ้งใบนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับทิ้งใบ คือเราต้องมาฟื้นฟูมันใหม่ มันเกิดจากการขาดน้ำกับขาดปุ๋ยนะครับ พวกนี้ต้องการต้องการปุ๋ยมากนะครับ ต้องใส่ปุ๋ยเป็นประจำแล้วก็น้ำก็ ต้องการมากเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ไม่แฉะนะครับ แต่ต้องการความชุ่มชื้นตลอดเราควรจะมีอะไรคลุมหน้าดินไว้นะครับ เพื่อไม่ให้การไม่เกิดการระเหยของน้ำนะครับ แล้วเราจะมาทำการ ฟื้นฟูเขาใหม่นะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาทำการฟื้นฟูกันนะครับ อันนี้คือต้นที่มันสมบูรณ์แล้วก็กำลังออกดอกนะครับ มันจะมี ดอกเล็กของมันอยู่นะครับ มันกำลังแตกดอกนะครับ เต็มไปหมดเลย คือ ถ้าเราสังเกตว่าดินมันยังใหม่อยู่ เราก็ไม่จำเป็นนะครับ นี่รากมันจะสวยนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะไปทำเขาจะไปทำบอนไซนะครับ นะครับ รากมันจะสวย ถ้าคนที่มีความรู้ความสามารถหน่อยเขาก็จะไปแต่งเป็นทำเป็นบอนไซนะครับ ตัดแต่งได้ ถ้ากิ่งมันไม่สวยแบบนี้เราสามารถแต่งได้ แต่ตอนนี้มันกำลังออกดอกนะครับ ถ้าดินมันยังสภาพสมบูรณ์อยู่ มันยังไม่แน่นมาก แล้วก็มาพรวนดินให้ให้กับมันหน่อยนะครับ แต่ถ้าดินเสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนดินไปให้มันเลยนะครับ แต่อันนี้ดินมันยังโอเคอยู่ เราก็มาพรวนดินให้มัน นั่นหน่อยนะครับ ให้มันร่วนหน่อย หน้าดินจะได้ไม่แข็งนะครับ ก่อนอื่นเราก็เราจะมาทำการใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ก็คือ ใบก้ามปูหมักครับ เป็นดินวัสดุปลูกนนหอมสุขใจนะครับ สามารถปลูกได้ทั้งพวกฟิโล ปลูกได้ต้นไม้ได้ทุกชนิดนะครับทำเป็นตัวโปะหน้าก็ได้นะครับ ประกอบด้วยใบก้ามปูหมัก แล้วก็ใบไม้หมัก แล้วก็เป็น มะพร้าวสับนะครับ แล้วก็แกลบนะครับ รวมไปด้วยสารอาหารนะครับ การฟื้นฟูของมันก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีบ้างนะครับ อันนี้คือปุ๋ยเคมีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยเกลือนะครับ ปุ๋ยเกลือเราก็ใส่โรยเข้าไปอย่างนี้ อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวต้นไม้จะตาย อันนี้จะเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เวลาที่ทำก็ควรทำตอนพลบค่ำนะครับ หรือว่าตอนเช้าๆก็ได้นะครับ แล้วคลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกเลยครับ ให้ปุ๋ยมันคลุกเคล้าทั่ว นี่คือหนึ่งสเต็ปนะครับนี่เราก็ โรยลงไปนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเยอะต้นไม้ก็ตายได้เหมือนกันนะครับ พวกนี้มันจะช่วยรักษาระดับความชื้นแล้วก็พอมันย่อยสลายมันก็จะเป็นปุ๋ยลงไปเพราะว่าในตัวของมันเองก็มีใบก้ามปูมี มะพร้าวสับมีพวกซากใบไม้ที่หมักแล้วก็ มีปุ๋ยคอกอยู่ในนี้นะครับ ก็เป็นได้ทั้งดินปลูกแล้วก็เป็นได้ทั้งตัวโปะหน้ากันความชื้นได้ด้วยนะครับ นี่คือการฟื้นฟูนะครับเสร็จเป็นหนึ่ง step ที่สองครับตัวที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือมันสภาพมันโทรมแล้วนะครับเพราะว่ามันขาดน้ำแล้วก็ขาดธาตุอาหารนะครับแต่เราดูสังเกตดูจากลักษณะของใบของมันนะครับเห็นไหมครับมันยังมีแตกยอดอ่อนอยู่ แสดงว่าเราสามารถฟื้นฟูมันได้นะครับ ด้วยการใส่ปุ๋ยแล้วก็รักษาระดับความชื้นของดินนะครับ แต่ถ้าใครที่ ไม่ชอบหรือว่าไม่ชอบกัน ไม่ชอบกิ่งของมันเนี่ยมันแตกพุ่มไม่สวยเนี่ย เราก็สามารถ ตัดได้นะครับเวลามันออกดอกหมดแล้วเราก็ตัดได้ ตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยนี่คือผมตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลยตัดกิ่งที่ไม่สวยนี่ออก แล้วก็แต่งพุ่มแต่งกิ่งมันใหม่นะครับมันก็จะขึ้นมาใหม่ก็จะสวยงามนะครับแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกับ step แรกนะครับที่ผมทำให้ดูนะครับ เราแค่ตัดแต่งกิ่งของมันแล้วก็ มันเป็นแบบ step แรกนะครับ เนี่ยเราก็แค่ใส่ปุ๋ยให้มันนะครับ ใส่ปุ๋ยโปะหน้ามันอย่างนี้นะครับ คือ จะช่วยรักษาความชื้นแล้วก็เป็นการให้ปุ๋ยไปในตัวนะครับ แล้วมันก็จะแตกดอกนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่ตัดนะครับแล้วก็ใช้แบบนี้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะ มันมันยังโทรมอยู่ผมเลือกที่จะยังไม่ตัดนะครับเพราะว่าถ้าให้มันสดขึ้นมาเนี่ยเราไปตัดแล้วเราสามารถเอากิ่งมันไปชำได้นะครับ ตอนนี้มันยังโทรมอยู่ก็เลยเลือกที่จะไม่ตัดนะครับ ให้กิ่งมันสมบูรณ์ก่อนนะครับ ทรงมันสวยก็จริงแต่ว่าให้กิ่งมันสมบูรณ์ก่อนเวลาเราตัดเราจะได้ไม่เสียของนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูอีก นี่ก็หนึ่ง step นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดตัวนี้ให้ดู จะตัดตัวนี้ให้ดูนะแป๊บนึง ครับ step ที่สามนะครับเราก็จะมาทำการฟื้นฟูตัวนี้ ตัวนี้มันยังไม่ตายนะแค่กิ่งมันนะ ยังเขียวอยู่เห็นไหมครับ มันใช้ได้นะครับพวกนี้ ตัดเลยครับ ตัดเพื่อให้มันเกิดใหม่นะครับ รากมันสวยนะครับเขาจะไปทำเป็น เอ่อเป็นบอนไซก็ได้นะครับถ้าใครมีความรู้เรื่องบอนไซก็ใช้เป็น บอนไซก็ได้นะครับ ตัดเลย ตัดต่ำๆมันจะได้ขึ้นมาเป็นพุ่มใหม่นะครับถ้าใครชอบแบบเป็นพุ่มนะครับ เห็นไหมครับ ก็ทำการ พรวนดินนะครับ พรวนดินเพื่อให้ หน้าดินมันไม่แข็งนะครับพวกปุ๋ยพวกอะไรจะ ได้ซึมลงไปแล้วก็รากมันก็จะได้เดินดีนะครับ แล้วเราก็ ใส่ปุ๋ยที่เราเตรียมไว้โปะหน้ามันเป็นดินปลูกของนนหอมสุขใจนะครับ รักษาความชื้นได้ด้วยแล้วก็เป็นปุ๋ยได้ด้วยเป็นดินปลูกได้ด้วยนะครับสนใจก็ทักได้นะครับ ดินปลูกของนนหอมสุขใจนะครับ เอาไปผสมกับดินธรรมดาทั่วไปก็ได้นะครับดินที่เราซื้อตามตลาดในอัตรา หนึ่งกระสอบของดินนนหอมสุขใจผสมกับดินที่ซื้อในตลาดสี่ถุงนะครับเราก็จะได้ดินเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ นี่ ส่วนนี้คือตัวที่ตัดแล้วนะครับตัวที่ตัดแล้วผมก็เอาไปชำมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถปลูกนำมาปลูกได้อีกนะครับ นี่ครับให้ดูนะครับมันก็จะแตกรากแล้วนะครับเห็นไหมครับมันมีรากแล้วเห็นไหม แล้วเราก็ไปปลูกได้เลย ก็คือเอากิ่งพวกนี้แหละครับไปชำนะครับเดี๋ยวผมสอนวิธีชำอีก step หนึ่งนะครับ ครับต่อไปเราก็จะมาทำการเพาะชำนะครับ กิ่งของเขาก็ง่ายๆนะครับเราก็เอากิ่งที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ เรามาทำการเพาะชำนะครับ การตัดแต่งกิ่งมันก็ได้นะครับกิ่งแบบนี้ มีฝอยๆเยอะๆแบบนี้เราตัดทิ้งเลยนะครับ นะครับ ตัดทิ้งไปเลย ตัดทิ้งออกไปเลยอย่างนี้ เราจะได้กิ่งของมันมานะครับ แบบนี้นะครับ ตัดแต่งมันหน่อยนะครับ ผมเป็นคนแบบ มักง่ายนะครับผมก็จะเอาแบบลวกๆแบบนี้นะครับ ดินที่จะใช้ในการเพาะชำก็เป็นแกลบดำผสมแกลบดำไอ้สามส่วนนะครับแล้วก็เป็นดินหนึ่งเป็นดินหนึ่งส่วนนะครับเพื่อไม่ให้ มันร่วนเกินไปนะครับถ้าเราใส่ดินเข้าไปด้วยมันจะทำให้ดินมันแน่นขึ้นแล้วก็ จะสามารถกักเก็บน้ำไว้ด้วยนะครับกดลงไปเลยนะครับ กดลงให้มันแน่นนะครับ ก็เสียบลงไปเลยนะครับประมาณ สักหนึ่งนิ้วหนึ่งประมาณนี้ครับ เสียบลงไปประมาณสองข้อมือนะครับ กดให้มันแน่นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปรดน้ำนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามัน ก็เสียบลงไปประมาณสองข้อนิ้วนะครับ กดดินให้แน่นนะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับ ก็ไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับนี่แตกออกมาแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ เป็น step สุดท้ายนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ